พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Death Stranding เวอร์ชั่นมือถือ สำหรับเกมนี้ใครหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ก็ที่เขาเซลๆกันว่า Curry Simulator ใช่ไหมก็รับบทเป็นแซมนะครับ คอยขนส่งพัสดุต่าง ๆ นะครับ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะฮะแต่ว่ามันก็จะแฝงไปด้วยปริศนาปรัชญาต่าง ๆ มากมาย ซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะเล่นในมือถือได้แล้วนะครับ แต่ว่าต้องใช้ iPhone 15 Pro ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมพูดจากใจเลยนะครับ ถ้าเกิดใครมี PC มีคอนโซล มี Mac นะครับ หรือแม้กระทั่ง iPad ไปเล่นในพวกนั้นจะดีกว่าเล่นใน iPhone นะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเราจะได้เห็นคำตอบกันครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเอาบรรยากาศของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ เริ่มต้นมาอันนี้เป็นซีนเปิดตัวของค่ายโคจิมะใช่ไหมก็คือโคจิมะโปรดักชันนั่นเองครับ ขอบอกเลยว่าโคตรอลังการโคตรเท่ครับผม สิ่งแรกที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือว่ามันโหลดนานเป็นบางช่วงนะ อันนี้คือผมกำลังจะเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ย ใช้เวลาเป็นนาทีอยู่เหมือนกันนะกว่าจะได้เล่นอ่ะ ผมอาจจะไม่ได้ spoil เนื้อเรื่องหรืออะไรมากมายนักนะครับ เพราะว่าเกมมันก็เก่าแล้วล่ะเนาะ เพิ่งมาลงในมือถือเฉยๆครับ และนี่ก็คือภาพของจริงแล้วนะฮะ ก็อย่างที่เห็นครับว่ามันไม่ได้คมชัดมากครับ มัวๆหน่อย แต่ผมเข้าใจนะ เพราะว่ามันลงมือถือนะครับจะให้ภาพคมชัดเหมือนเล่นในคอมก็อาจจะต้องรอเทคโนโลยีที่มันดีกว่านี้มาก่อนครับ ทีนี้พอเล่นจริงแล้วถึงกับ frame rate เท่าไหร่เนี่ยอยากรู้จริงๆ ก็คือแบบว่ามันกระตุกแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยดูนี่นี่นี่แต่เข้าใจครับว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นโซนที่เพิ่งเริ่มแล้วก็บรรยากาศมันเต็มไปด้วยความสวยงามนะครับ แล้วฝนมันก็ตกด้วย frame rate มันก็เลยกระชากใช่ไหมใช่ไหมครับ <laughs> คือไม่ปลื้มเลยเตรียม refund เลย ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ใครมันจะไปทนเล่นไหว หลายคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ปรับกราฟิกแหละจะได้เล่นลื่นขึ้นนะครับ จะบอกว่าเวอร์ชั่นมือถือนี้ไม่สามารถตั้งค่าได้เลยครับผม ผมพยายามหาหลายรอบแล้ว ไม่มีครับ มันมีแต่อื่นๆแทนนะตั้งค่าจอย การตั้งค่าความยากเกม การกำหนดปุ่มนู่นนั่นนี่ภาษาอะไรเงี้ย แล้วภาษาไทยก็ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นให้ดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ดูซิว่าอาการมันจะดีขึ้นไหมครับ จะได้ตัดสินใจ refund ได้อย่างถูกต้อง ตรงนี้จะเป็น cutscene ที่2นะครับ ที่พระเอกมาหลบฝนได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็เจอสิ่งมีชีวิตลี้ลับ เหมือนจะทำการจู่โจมพระเอกนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาบอกเลยว่าหัวใจนี่ตกไปอยู่ตรงตะตุ่มเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่ามันมี jump scare บ่อยมากจริงๆ เอาล่ะ เรามาลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายแล้วนะครับ พอฝนไม่ตกแล้ว frame rate ดูลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ โอ้เป็นไง ดูดีขึ้นดูดีขึ้น นะ แต่ว่าผมคิดว่าหลายคนน่าจะเลิกเล่นไปก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะ <laughs> อาจจะ refund กันไปเรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะ คือ มันควรจะลื่นๆตั้งแต่แรกอ่ะ ไม่ได้มาสร้างความไม่ประทับใจให้เราอ่ะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการวิ่งกลับไปที่เมืองใช่ป่ะแล้วเขาก็จะมีเครดิตขึ้นนู่นนั่นนี่นะฮะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับไปวิ่งกันยาวๆมีระบบพลังงานแล้วนะครับอยู่ด้านล่างครับโอ้ใจเย็นๆอุ้ยเป็นกรรม อุ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน คือเวลาเราจะขนส่งของเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ป่ะวิ่งมั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวของพังครับผม ตรงนี้ไปได้ปะเนี่ย น่าจะได้เนาะไปไปไป ดูดีขึ้นดูดีขึ้น frame rate เริ่มได้ละ ใช้ได้ใช้ได้อุ้ยมีใครทำของตกอยู่ด้วยเนี่ย เก็บสิ จัดไป เรายังขนของได้อีกเยอะครับ ระหว่างที่เราวิ่งกลับไปที่เมืองนะฮะแล้วผมก็จะต้องขอปิดเสียงไปก่อนช่วงนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะมีดนตรีขึ้นมาครับมีคนร้องมีอะไรเป็นวรรคเป็นเวรเลยพูดง่ายๆคือเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นั่นแหละงั้นเดี๋ยวเราก็วิ่งยาวๆไปถึงฐานเลยก็แล้วกันนะครับตอนนี้ frame rate ก็เริ่มนิ่งแล้วครับไม่ได้กระตุกจิตกระชากใจเหมือนตอนที่เริ่มเล่นเลยครับผม โอเคในที่สุดก็เดินทางมาถึงเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล้มไป 2-3 ทีนะฮะไม่รู้ว่าของเสียหายหรือเปล่านะครับผมมา คุยกับคนที่อยู่ด้านล่างครับว่าเราต้องการมาส่งของจ้าไปเอาไปเลยส่งทุกสิ่งอย่าง ผลการประเมินอยู่ในระดับ S ครับ Awesome เอาล่ะคราวนี้เรามาดูภารกิจที่น่าตื่นเต้นกันบ้างดีกว่านะครับก็คือหลังจากที่เราส่งของเสร็จปั๊บมีคนมารับทันทีครับให้เราเนี่ยไปช่วยเขาเผาศพนะฮะแต่ว่าเราต้องขับรถฝ่าดง BT ครับ BT เหมือนกับเป็นสัตว์ประหลาดที่มันล่องหนที่เราเห็นก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็ทำให้ภารกิจนี้เนี่ยตื่นเต้นหนักกว่าเดิมอีกครับผมอุ้ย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 เป็นไงโอ้โห my god แล้วจะเหลือหรือไม่เหลืออยู่แล้ว แต่ด้วยความซวยของลุงนะฮะก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับสัตว์ประหลาดได้พยายามจะฆ่าตัวตายแล้วแต่ว่าก็ไม่ทันอยู่ดีเนาะในที่สุดก็โดนสัตว์ประหลาดมันกินไปจนได้ครับ หลังจากที่จบช่วงชุลมุนก็อย่างที่เห็นเลยครับว่ามันมีการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นนะครับนั่นคือเหตุผลที่ลุงคนเมื่อกี้พยายามจะฆ่าตัวตายไงเพราะว่าถ้าเกิดฆ่าไม่ทันแล้วโดนไอ้สัตว์ประหลาดกินนะมันก็จะเกิดการระเบิดแบบนี้นี่เองครับอันนี้ผมสารภาพตรงๆเลยครับว่าผมอัดคลิปมาแล้วชั่วโมงหนึ่งนะฮะแต่ว่าได้บังคับเองแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองอ่ะเอาเป็นว่า CG มีให้ดูประมาณ45นาทีเลย15นาทีเล่นเองครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกแค่ภารกิจเดียวนะครับภารกิจนี้ก็ที่เราจะต้องขนศพไปเผานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าศพไม่ถูกเผาเดี๋ยวก็จะมีการระเบิดกันอีกใช่ไหมล่ะนั่นแหละซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มใช้ minimap กับอะไรได้แล้วนะครับก็เวลาเดี๋ยวเอียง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  คือแบบ <laughs> เอี้ยวตัวนิดเดียวเอียงศพจะร่วงเลยนะฮะแหมทีนี้แผนที่เขามี guideline บอกด้วยนะเว้ยว่าเราจะต้องเดินทางไปถึงตรงไหนครับความห่างคือ 1.2 กิโลเมตรครับมีทางให้เราเลือก3ทางอันนี้ทางภูเขาโอ้ระดับความยาก3ดาวและอันนี้ล่ะ อันนี้อ๋อเป็นทางน้ำตกนะครับระดับความยาก2ดาวแล้วด้านบนล่ะ ด้านบนโอ้อันนี้เป็นทางธรรมดาระดับความยาก1ดาวแต่ว่าผมต้องการทดสอบกราฟิกงั้นไปแบบ2ดาวกันแล้วกันครับนี่ปักหมุดไว้ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวจะวิ่งไปตรงนี้ก่อน เอาล่ะคราวนี้เราก็สามารถกด L1 เพื่อเช็คได้แล้วนะครับว่าต้องวิ่งไปบริเวณไหนนั่นเองนะครับผมโอเคไปลุยพยายามจะไม่ตัดทอนนะครับ พยายามจะเอาให้เห็นของจริงว่าเป็นยังไง frame rate กระชากมากแค่ไหนเอ้ยเดี๋ยวจะร่วงจะร่วงจะร่วง <laughs> มันจะมีบอกตลอดเนาะว่าต้องให้กดปุ่มอะไรเนี่ยจะร่วงอีกแล้วเนี่ยนี่ยังไม่ทันได้กดปุ่มวิ่งเลยนะโอ้โห ศพหรือสิ่งมีชีวิตกันแน่แล้วเนี่ยดิ้นไปดิ้นมาจังเลยอันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะฮะผมโอ้ กดพร้อมกันโอ้โหเกือบหัวทิ่มโอ้โห แต่พอมาถึงตรงนี้แล้วก็ผมว่าผมรับได้นะ คือ frame rate ก็ไม่ได้กระโชกโฮกฮากมากนะครับภาพก็แตกนิดหน่อยนะฮะก็เข้าใจเรื่องของสมรรถนะตามที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ไม่กล้าวิ่งเลยเอาจริงๆ โอเคมีดนตรีมาอีกแล้วครับผมก็จำเป็นจะต้องปิดเสียงเหมือนเดิมนะฮะ โอเคศพจะร่วงอีกแล้วครับ เอ้ย เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวจะร่วงอีกแล้วจะร่วงอีกแล้วจะร่วงแล้ว <laughs> ห้ามวิ่งชนหินเด็ดขาดโอ้จะร่วงอีกแล้วจะร่วงอีกแล้วผมว่าหยุดเฉยๆก่อนหยุดก่อนหยุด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  หยุดก่อนหยุดก่อนมันจะร่วงอะไม่ใช่อะไรหรอกเอาส่องดูดิมาถูกทางปะเนี่ยถูกเนาะ โอเคไป ไม่รู้ว่าถูกจริงหรือเปล่าด้วยไปวิ่ง โอเคดีดีดี ได้อยู่ได้อยู่ frame rate ไม่ร่วงแล้ว ที่ไม่ร่วงนี่หมายความว่า30นิ่งๆนะไม่ใช่60 <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าจะทนเล่นไปจนถึงการต่อสู้ได้หรือเปล่านะฮะคือแค่นี้ก็รู้สึกไม่ประทับใจแล้วครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับจะพยายามทดสอบให้ได้ไกลที่สุดครับ ไปไปไปเดี๋ยวจะร่วงแล้ว โอ้จะร่วงอีกแล้ว โอ้จะ หยุดก่อนหยุดก่อนถ้ามันส่ายไปส่ายมาอย่างนี้หยุดก่อนเลยครับหยุดก่อนหยุดก่อนโอเค จริงๆเรากด L2 R2 ค้างไว้ได้นะครับแต่ว่าต้องระวังไงจะทำให้ความเร็วลดลงนะฮะ ระวังเดี๋ยวสะกิดหินนั่นไงสะกิดหินนิดเดียวแหม โอเค ไปค่อยๆไปโอ้ตัวหัวจะทิ่ม นี่ยังไม่ทันได้วิ่งเลยนะ เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งลำใหม่ก่อน โอเค ไปลองวิ่งดูดิ โอ้โหจะไปไงเนี่ย ค่อยๆไปแล้วกันอ่ะ โอ้ ศพจะร่วงอีกแล้วโอ้โห แซมหนอแซมไปได้ไหม กด X ปีนได้นะครับเขาบอกอยู่ครับโอ โอเค เหนื่อยอีกกี่กิโลเนี่ยท้อแล้วอะเลิกเป็นพระเอกแล้วได้ไหมเนี่ยท้อแล้ว <laughs> ไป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  อุ้ยนั่นอะไรอะ แล้วเราวิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ด้วยนะต้องระวังพวกศัตรูด้วยใช่ป่ะ แต่เขาบอกทางนี้ความยากระดับแค่2ดาวนะ มันก็ไม่น่าจะโหดมากนะครับ ปีนปีนปีน โอ้จะร่วงอีกแล้ว ประคองไว้ประคองไว้ เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ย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 เกือบร่วงเกือบร่วง โอ้เหนื่อยอ่ะเอาจริงๆนะ <laughs> รู้อย่างนี้เล่น easy ดีกว่าอันนี้ผมเล่น normal ไง โอเค ปีน โอเคได้อยู่ได้อยู่เพลงพอเพลงมันหมดแล้วมันก็จะซูมกลับมาที่เดิมเมื่อกี้เหมือนมันซูมออกหมายถึงมุมกล้องนะซูมออกเพื่อให้เห็นเครดิตนู่นนั่นนี่ครับเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยเกือบโอ้ย อุ้ยอะไรเลยเนี่ย มีคนมากดไลค์อะไรไว้ตรงนี้ด้วย อ๋อมีคนสร้างของไว้ให้ใช่ปะ แต่ว่าไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไปตามทางก่อนดีกว่าตอนนี้ frame rate เริ่มกระชากอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะครับ ไม่เหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ โอเคไปวิ่งไป โอ้โห จะถึงไหมเนี่ย ผมอะจะวิ่งไปถึงปะเนี่ย frame rate เริ่มกระชากอย่างรุนแรงนะครับ มันใกล้น้ำตกไงผมก็ลืมคิดไปเลย ว่าเรามาทางน้ำตกไง มันก็ต้องประมวลผลเรื่องของน้ำตกด้วยเนาะ โอเค จะล่วงแหล่มีล่วงแหล่ไม่อยากหันไปทางน้ำตกเลยครับเข้าใจว่าภาพสวยแต่ โอ้โหดู <laughs> ดู หันหน่อยก็ได้ไหนๆจะมาสักขนาดนี้แล้ว แล้วเราจะต้องไปทางไหนต่อวันนี้ ด้านบนนะเหรอต้องไปทางนี้เหรอ ส่องดูก่อนนะเพราะว่าผมดูแล้วฉีกไปด้านซ้ายไม่น่าได้แน่เลยส่องดูดิ น่าจะต้องมาด้านขวาฝั่งนี้ครับโอเคไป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  โอ้ มีแวะดูด้วย so beautiful ว้า so beautiful frame rate กระจุยกระจายกระชากกัน so beautiful อันแน่มียกนิ้วด้วย <laughs> so beautiful ไปไงวะเนี่ย โอ้โตจะล่วงจะล่วงไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ ต้องกลับไปทางเดิมอ่ะทางที่เขา วาดไว้ให้เราเมื่อกี้ น่าจะต้องเดินไปทางนั้นครับ ไม่กล้ากระโดดลงจากที่สูงเลยครับผม ข้ามน้ำ อันนี้ต้องกด L2 R2 พร้อมกันโอเค balance ละ balance ละ ไป โอ้โหเป็นไงครับนี่คือของจริงครับผม iPhone 15 Pro Max ของแท้ของแท้ เดี๋ยวมันเอียงไปฝั่งไหนกันแน่วะเนี่ยกดตามไม่ถูก โอ้ มีบันไดด้วยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆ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 เมื่อกี้เหมือนว่าจะมีเชือกอยู่ใช่ป่ะเมื่อกี้มันบอกให้เก็บเชือกก็คือตรงนี้ป่ะเนี่ยแกปโรป เก็บเชือกได้แล้วนะครับอันนี้คือถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีคนมาทำให้หรือเปล่าโอเค คือผู้เล่นอื่นเขาสามารถที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆไว้ให้เราได้ใช่ไหม อันนี้กดไลค์เขาหน่อย สุดยอดครับผมขอบคุณมาก กดไลค์ได้กดไลค์ไงวะ <laughs> มันไม่ขึ้นมาให้กดแล้วช่างมันแล้วกันครับไลค์ให้ในใจก็พอนี่
Just a bit further now.
โอ้ จะล่วงอีกแล้วจะล่วงอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยว อีก32 เมตรครับ นั่นคือที่ผมปักหมุดไว้นะแต่ก็ยังไม่ถึงถูกป่ะมันต้องไปอีก
Too close.
โอเค ตอนนี้ถึง marker เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละคราวนี้เปิดแผนที่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสแกนดูดิ ทางนู้นนะ แล้วก็มีคนวางบันไดไว้ให้อีกแล้วโอ้โหสบายเลยขอบคุณจริงๆฮะผู้เล่นที่ผ่านไปแล้วนะขอบคุณทุกท่านเลยครับที่มาช่วยกันครับ แต่ว่าศพนี่จะเอียงไปไหนนี่ไงมีให้กดไลค์กดเลยนี่
Today's a good day.
ถ้าใช้จอยเครื่องเพลย์คือกดตรงกลางครับแป้นตรงกลางยาวๆนั่นแหละไป อ๋อมี achievement เด้งด้วย ขอบคุณที่เป็นไลค์ให้คนอื่นโอ้โห แม่ แล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ยต้องปีนขึ้นใช่ไหมเอาไป โอ้จะล่วงอย่างเงี้ย เฮ้ยต้อง balance ต้อง balance ต้อง balance ก่อนโอเคปีน แต่ถ้าเกิดว่าเรากด L2 R2 ค้างไว้พลังงานเราลดลงรัวๆเลยเห็นปะคือเราต้องปล่อยด้วยอ่ะไม่สามารถที่จะ balance ตัวเองได้ตลอดเวลา ตรงนี้มีทางเดินเนาะโอ้ยเอียงเอียงเอียงถ้าเอียงไปแล้วศพร่วงไปตรงน้ำตกนี้จะยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มีอะไรลอยๆอยู่นั่นอันนั้นเป็นพวกศัตรูป่ะวะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อันตรายยังไงไม่รู้สิ ค่อยๆไปค่อยๆไป frame rate กระชากครับอีกแล้วครับผมอันนี้น่าจะเหลือแค่ 2-3 frame rate เท่านั้นเอง ไม่กล้ากดวิ่งนะครับผม แล้วไปทางไหนต่อนะลูกพี่คนที่เขาวางของไว้ก่อนอันนี้ไปไหนละ เปิด minimap เลยดิเรดาร์ บอกว่าไปด้านขวานะครับ อีก150 เมตรเท่านั้นเองอ่ะ ลองเปิดแผนที่ใหญ่ดูดีกว่า อ๋อใกล้ถึงแล้วมันอยู่ด้านขวาของเราจริงๆด้วยครับแต่ว่าเราจะลงไปยังไงเนี่ย ทางเขาบอกให้ลงมาฝั่งนี้ก่อนว่ะให้จุกลงมาด้านล่างฝั่งซ้ายก่อนแล้วถึงจะไปได้โอเคโอเคเชื่อมันก็ได้ครับเพราะดูจากทรงแล้ว ผมก็อยากจะไปฝั่งนี้เหมือนกัน ติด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 เอาใหม่ใหม่ใหม่ตั้งตรงๆก่อน ไปปีน object เยอะแล้วก็นะ ทำให้ frame rate กระชากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับผม ไปค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยพลังงานไม่ลดแล้วว่ะอันนี้ผมกด L2R2 ค้างไว้แล้วเป็นไง พอเรากด L2R2 ค้างไว้สบายเลยครับ ไม่เอียงไม่อะไรทั้งสิ้นครับ ในเมื่อใช้พลังงานฟรีแบบนี้จัดไปครับวิ่งต่อเลยแล้วกัน พลังงานลดแล้วพอวิ่งปั๊บพลังงานลด ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ ไม่เอียงละไม่เอียงละ โอเค โอ้โหหนักกว่าเดิมครับ frame rate
So that's the place.
โอเคนี่คือสถานที่ที่เราต้องมาเผาศพสินะ ใกล้จะถึงแล้วครับผม ทางนู้นใช่ไหม สแกนดิ ใช่ครับผมฝั่งนู้นครับอีกอึดใจเดียวครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะผมขอบอกเลยว่าผมรักพวกคุณมากๆนะฮะที่ทนดูกันอยู่ถึงตรงนี้นะใครดูถึงตรงนี้คอมเมนต์เลยครับ999อะไรก็ว่ากันไปครับผม แหม การส่งศพรอบนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะฮะไม่ได้ทำศพตกเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการประเมินรอบนี้ต้อง awesome แน่ๆเวรกรรมขากลับบ้านดันเจอสิ่งมีชีวิตปริศนานะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยก้มใช่ไหมอันนี้ผมก็ก้มเรียบร้อยแล้วคือเราห้าม contact กับมันเลยนะครับถ้าเกิดเรา contact กับมันได้แล้วคราวนี้จะโดนไล่ล่าอย่างรุนแรงนะครับซึ่งผมไม่อยากจะโดนไล่ล่าครับเพราะว่า frame rate อย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำได้คือการกั้นหายใจนะครับกด R1 นะครับ คือเราต้องย่องด้วยนะครับแล้วก็ต้องกั้นหายใจด้วยนะครับ2อย่างครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยจะโดนพวกมันไล่ ดูดิผมกั้นหายใจโคตรนานอะ ยกเลิกการกั้นหายใจ โอ้โห ดูดิ ไอ้กังหันด้านซ้ายของเรานี่สั่นกันรัวๆรัวๆโอ้ย โดนเหรอ ผมลืมไปถ้าไอ้กังหันของเรามันเป็นสีเหลืองแล้วมันชี้ไปทางไหนอ่ะแสดงว่าใกล้มากๆแล้วต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ลืมเองขอโทษขอโทษ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า frame rate มันแย่มากครับในหลายๆจุดครับผมคิดว่า iPhone 15 Pro Max ไม่เหมาะ ก็ถ้าเกิดจะเล่นจริงๆไปเล่นใน iPad ดีกว่าที่ใช้ CPU M1 ขึ้นไปนะฮะหรือไม่ก็ไปเล่นใน PC Console หรือว่า Mac จะดีกว่านะครับดีกว่ามาเล่นในมือถือ มันมาข้างหลังอุ้ยโดนแล้วเรียบร้อยนี่แหละครับ ถ้าโดนก็ต้องพยายามหนีไปให้ได้ครับกดสี่เหลี่ยมครับ โอ้โหกด R L2 R2 มันขึ้นบอกอยู่ตลอดว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ หนีหนีหนี พลังงานจะหมดแล้วเอ้ยโดนฮุกโดนฮุก ตายปะเนี่ย critical แล้ว critical อู้ไหลไหลไหลอู้ไหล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 อู้ไหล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 โอ้ตายผมว่าผมหลบได้แล้วนะ โอ้ยไอโลมาสีดำมา ชิบหายอันนี้ต้องหนีใช่ไหมเพราะว่ายังไม่มีอาวุธไปสู้นะครับ หนีนี่ครับผม โอ้โห นี่ไงเผื่อบางคนอยากดูฉากต่อสู้ได้สู้จริงแล้วครับแต่ยังสวนไม่ได้ครับหนีอย่างเดียว เวรกรรม มันไปนะโอ้โหโอ้โหดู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 แล้วจะหลบยังไง frame rate ตอนนี้นิ่งสนิทเหลือศูนย์ไปแล้วครับผม oh my gosh เนื่องจากผมทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับก็ได้แต่ออกเข้าใหม่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราดูสรุปเลยกันละกันคือแบตเตอรี่ที่ผมใช้ไปนะครับจาก 100% เหลือ 62% ท่านผู้ชมน่าจะเห็นเนาะด้านขวาบนนะครับเวลาที่ใช้ในการอัดคลิปนี้คือ1ชั่วโมง15นาทีนะครับแต่อย่าลืมนะว่าผมอัดคลิปไปด้วยมันก็เลยอาจจะใช้แบตเตอรี่มากกว่าปกตินั่นเองครับ